ฮะ
3 2
ศิวาคาเฟ่ ตอนนี้นะครับซินแสหมิงอยู่ที่ศิวาคาเฟ่นะครับลาดพร้าว130นะครับ สวยมากนะครับสถานที่วันนี้เรามาถ่ายทำกันที่ศิวาคาเฟ่นะครับกับดวงชะตาในปี 2568 นะครับปีมะเสงแล้วก็ในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีสิงห์ตั้งใจฟังกันให้ดีนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับต้องบอกว่าในปี 2567 นั้นที่ผ่านมานะ เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นเหน็ดเหนื่อยไม่น้อยกับภาระหน้าที่ต่างๆนะครับที่ต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานลูกน้องบริวารหรือความคิดที่อยากจะขยับขยายงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือทางไกล ทำสำเร็จบ้างติดติดขัดขัดรอการทำต่อบ้างและในปี 2568 นั้นเป็นปีที่คุณจะต้องทุ่มเทคือเรื่องของเรื่องคือจะบอกว่าแม่งเหนื่อยไม่น้อยกว่าปี 2567 เลยแต่เป็นความเหน็ดเหนื่อยที่อยู่บนพื้นฐานของชัยชนะและความสำเร็จที่รออยู่ ขอบอกต่อไปว่าลัคนาราศีสิงห์จะเหนื่อยตั้งแต่ต้นปีเปิดมามกรากุมภานี้ก็ลุยเลย นะครับมีสิ่งที่อยากจะต้อง ทำเพิ่มเติมนะครับจากช่วงที่ผ่านมาพอเข้ามีนาเมษา นะครับเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางขึ้น พฤษภามิถุนานะครับกรกฎาสิงหาช่วงนั้นมีความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเป็นความสำเร็จที่ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะรู้ได้เองเลยว่าเฮ้ย เราทำมันมาได้ไม่น้อยเลย นะครับทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างได้ไม่น้อยเลยแล้วก็ในปี 2568 เป็นปีแห่งการลงทุน อย่าได้ตกอกตกใจนะครับถ้าเงินเก็บบางส่วนอาจจะเอาไปลงทุนบางอย่างเพิ่มเติม นะครับแต่ก็จะทำให้ชะตาชีวิตมีความสำเร็จและก้าวหน้าดียิ่งขึ้นบางคนอยากจะขยายสาขาบางคนอยากจะ เริ่มในธุรกิจใหม่ๆซึ่งมีความเป็นไปได้ทั้งนั้น และชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับต้องบอกว่า ดาวนะครับราหูได้ย้ายนะครับราหูได้ย้ายราศี ย้ายมานะครับเล็งกับลัคนาราศีสิงห์เป็นที่เรียบร้อยราหูอยู่ตรงนี้เป็นทั้งเกษตราธิบดีและเป็นพินทุบาทด้วยชาวลัคนาราศีสิงห์ใครที่ผ่านมานะครับความรักยัง ไม่ค่อยลงตัวนักก็จะมีความลงตัวยิ่งขึ้นแต่จะเป็นความลงตัวที่แบบปุบปับปุบปับครับเช่นคบกันได้แป๊บๆหนึ่งอ้าวตกลงปรงใจเป็นคู่กันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วบางคนก็คิดแผนจะแต่งงานเอาไม่ได้แต่งงานครับท้องก่อนอย่างนี้ก็เป็นไปได้หรือ นะครับผู้ชายก็อาจจะไป มีครอบครัวนะครับโดยไม่ได้ตั้งใจก็มีความเป็นไปได้ด้วยอิทธิพลของราหูที่เล็งลัคนาราศีสิงห์แทบทั้งสิ้น แต่ราหูเล็งลัคนั้นก็เป็นพินทุบาทด้วยผมย้ำอย่างเดียวอย่าไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรือไปทำอะไรที่ออกเทาๆนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่คุ้มเสียแรกๆมันอาจจะได้ก็จริงแต่ด้วยอิทธิพลของราหูนั้นมันมักจะนำความวุ่นวายมาให้ภายหลัง อย่างไรก็ดีนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองในปี 2568 ผมย้ำว่าอาจจะมีการลงทุนบางอย่างเพิ่มเติมจากธุรกิจธุระปะปังที่คุณทำอยู่แล้วบ้างบางส่วนและจะมีการขยับขยายต่อไปข้างหน้าแต่เอาเป็นว่าในปี 2568 ปีมะเสงปีนี้นั้นเหนื่อยแต่คุ้มค่าแน่นอนส่วนในเรื่องความรักผมบอกไปแล้วปีนี้น่าจะได้สรุปฟังให้ดีนะครับน่าจะได้สรุป ใช้ชีวิตกับใครคนใดคนหนึ่งแน่นอนกว่าช่วงที่ผ่านๆมาส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็ถือว่าไปได้ครับอย่าไปมีคู่ซ้อนอีกก็แล้วกันราหูเล็งลักเนี่ยใครจะรู้บ้างครับว่าคุณเสน่ห์แรงนะเว้ยบอกก่อนอย่าได้ไป ให้ความหวังไปทำตัวผูกพันกับใครมากถึงเวลาแล้วแกะไม่ออกแก้ไม่ได้นะครับทำให้จะต้องจุกจิกใจได้เหมือนกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณที่ติดตามกันในทุกช่องทางทั้งดูดวงดี Bright TV Bright Today และทุกๆโซเชียลของซินแสหมิงไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok แล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้ผม นะครับ อยู่ที่ซีวาคาเฟ่นะครับสถานที่นี้ดีมากๆอยากให้ทุกท่านได้มาเที่ยวมาชมบรรยากาศกัน ซินแสหมิงไปก่อนโชคดีครับสวัสดีครับ